เอามาถึงวันนี้นะครับเรามาพูดกันใน ACM ทิปน่าจะเป็นทิปที่ แปด แล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องที่เคยพูดไปแล้วนะครับ คือเรื่องของ Comma โดยวันนี้ตั้งชื่อว่า Comma Coma สองนะครับทำไมถึงเป็น Comma Coma เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็จริงๆเราสามารถแก้ได้ถ้าคุณเพียงรู้จุดและก็หมั่นเป็นคนช่างสังเกตนะครับ ก็จะสามารถแก้ปัญหาเรื่องคอมมาเหล่านี้ได้ ลองดูตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างจากงานเขียนนะครับของผู้ที่เรียนอยู่ สาม ประโยคนะครับ ประโยคแรก The first reason face-to-face communication is the best way to communicate. ประโยคนี้ผิดยังไงพอจะดูออกไหมครับ ประโยคที่สอง Even though it's better to work in a large company, but I prefer to work in a small company. ประโยคที่สามนะครับ มาดูต่ออขอย้อนกลับไปนิดหนึ่ง Basic education that the government provides is necessary. ลองดูสามประโยคนี้แล้วลอง pause วิดีโอแล้วลองแก้ดูนะครับว่าคุณจะสามารถแก้ได้หรือเปล่า หลังจากที่แก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูเฉลยทีละประโยคนะครับ ลองดูประโยคที่หนึ่งก่อน The first reason face-to-face communication is the best way to communicate. ประโยคนี้ต้องถามว่ามีประธานกี่ตัวครับ ตัวที่หนึ่งแน่นอนคือ the first reason ถูกไหมครับ The first reason ตัวที่สองคือ face-to-face communication นี่คือตัวที่สองใช่ไหมครับ และ verb ชัดเจนคือ ใช่ไหมครับมันก็คือ the best way to communicate ถูกไหมครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราเห็นข้อผิดทันที เพราะว่าเราเคยเรียนมาตั้งแต่ประถมนะครับว่าถ้าประธานเป็นพหูพจน์ กริยาจะต้องเป็นพหูพจน์ใช่ไหมครับ และถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาจะต้องเป็นเอกพจน์ ในข้อนี้กริยาคือ is เรารู้ว่า is เป็นเอกพจน์ ดังนั้นประธานจะต้องเป็นเอกพจน์ แต่ว่าไม่ใช่ มันกลายเป็น subject มีสองตัว ถูกไหมครับ ดังนั้นเรารู้แล้วประโยคนี้เราต้องแก้ ใช่ไหมครับ วิธีการแก้แก้ยังไงล่ะ อ่า วิธีที่หนึ่งนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่าคนเขียนต้องการสื่ออะไร คนเขียนต้องการบอกว่า first reason is the best way to communicate หรือ Face to face communication is the best way to communicate. แน่นอนนะครับเป็นแบบที่สองก็คือ face to face communication is the best way to communicate ถูกไหมครับ การสื่อสารแบบตัวต่อตัวคือเห็นหน้ากัน is be is the best way ใช่ไหมครับแต่วิธีแก้เราก็แก้เป็น the first reason is that face-to-face communication is the best way to communicate ใช่ไหมครับ ใช้ the first reason เป็น subject is เป็น verb และ that clause เป็น complement that clause ก็คือ that บวก subject บวก verb นะครับ that บวก subject บวก verb เราเรียกว่า that clause ซึ่งสามารถทำหน้าที่เป็น complement ได้นะครับ วิธีที่หนึ่ง the first reason เป็น subject is เป็น verb that clause เป็น complement วิธีที่สองล่ะ ก็เปลี่ยนเป็น first นะครับ ใส่ comma และ face to face communication is the best way to communicate เห็นไหมครับ กลายเป็น first และใช้ face to face communication เป็น subject is เป็น verb the best way to communicate เป็น complement เมื่อแก้อย่างนี้ปุ๊บ ประธานก็จะมีตัวเดียว ใช่ไหมครับ the first reason กริยาก็ผันไปตามประธาน is ก็คือ first reason เช่นเดียวกัน ประธานมีตัวเดียว face to face communication is verb เอกพจน์ผันตามประธานเอกพจน์นะครับตอนนี้อย่าลืมว่าเมื่อเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็น the first reason the second reason the third reason the last reason นะครับ ให้แก้เป็นแบบนี้แบบใดแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะ คราวนี้มาดูประโยคที่สอง Even though it is better to work in a large company, but I prefer to work in a small company. ประโยคนี้มีข้อผิดอะไรครับ อืมอืมอืมพอได้ไหมเอ่ย เห็นไหมครับ even though และตามด้วย comma และใส่ but นี่ก็ข้อผิดสองจุดนะครับ even though ไม่ต้องมี comma although เช่นเดียวกัน ไม่ต้องมี comma นะครับนะและเมื่อมี even though หรือ although แล้ว ไม่ต้องมี but ไม่เหมือนภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยจะบอกว่าแม้ว่าฝนตก แต่ฉันก็จะออกไป ภาษาไทยจะมีคำว่าแต่ แต่ภาษาอังกฤษเมื่อมี even though หรือ although แล้วไม่ต้องมี but ซึ่งตรงนี้ครับ หลายๆคนจะผิดเพราะว่าเวลาเขียนแล้วเราจะนึกถึงภาษาไทย ดังนั้นวิธีการแก้ง่ายๆก็คือ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะครับ ให้ถ้าเป็นข้อสอบ TOEFL หรือ IELTS นะครับ ก็ให้ลองสแกนดูว่าเห็น even though หรือ although หรือเปล่า ถ้าเห็นให้สังเกต สอง จุด ว่ามี comma หรือเปล่า มี but หรือเปล่า ถ้ามีก็ตัดทิ้ง ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ TOEFL หรือ IELTS แต่เป็นข้อเป็นงานเขียนยาวๆนะที่เราเขียนส่งอาจารย์ ก็ให้ใช้ตัวไฟล์ใน Microsoft Word ใช่ไหมครับ ไฟล์โดยใส่คำว่า even though หรือ although เข้าไป แล้วดูว่ามันมี comma หรือ but หรือเปล่า มีก็ตัดทิ้ง โอเคนะครับ ก็คือตอนเขียนเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้มันถูกเป๊ะ แต่ว่าเราสามารถกลับมา edit ได้ โอเคนะครับนะมาดูประโยคสุดท้ายนะครับ ว่าผิดอะไร Basic education that the government provides is necessary เรื่องนี้ผิดตรงไหนครับ พอได้ไหมอ่ามาดูนะครับ ตัว that the government provides ตรงนี้เป็นเหมือนส่วนขยาย basic education ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดใครเซียนแกรมมาก็จะรู้ว่าตรงนี้คือ relative clause หรือ adjectival clause นะครับ แต่ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องต้องรู้คำศัพท์หรือว่า terminology นะครับ เราแค่ดูออกว่าตรงนี้เป็นส่วนขยาย ดังนั้นประธานที่สำคัญคือ basic education และกริยาคือ is ใช่ไหมครับ is เอกพจน์ basic education ก็เป็นเอกพจน์ใช่ไหมครับ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บ เราจะไม่ใช้คอมมานะครับ ในการกั้นประธานออกจากกริยาเห็นไหมครับเราตัดทิ้งเป็น basic education that the government provides is necessary เราจะไม่เอาคอมมามากั้นประธานจากกริยานะครับ แต่ว่าจะมีกรณีนี้ ถ้าใช้ which ใช้ that ส่วนใหญ่จะไม่กั้นนะครับ แต่ถ้าใช้ which จะกั้น แต่ต้องกั้นทั้งหน้าและกั้นทั้งหลัง ต้องกั้นทั้งข้างหน้าและกั้นทั้งข้างหลังนะครับ ต้องดูดีๆ สรุปถ้ากั้นแบบนี้ผิดนะครับ วิธีแก้คือถ้าเป็น that ส่วนมากจะไม่กั้นนะครับ ถ้าเป็น which จะต้องกั้นข้างหน้าและข้างหลัง ทำไมถึงบอกว่า that ไม่กั้นและ which กั้นนะครับ ขอเอ่อลึกลงไปนิดนึงสำหรับคนที่สนใจนะครับ เพราะว่าเมื่อเจอ that อย่างนี้ปุ๊บนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่เรา ลบไม่ได้ ถ้าเกิดลบไปแล้วความหมายจะค่อนข้างเปลี่ยนนะครับ เช่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น which สามารถลบได้และความหมายไม่เปลี่ยนนะครับ เช่นดูประโยคนี้นะครับ เชียงใหม่ which is a province in Thailand is nice นะครับ มาดูถ้าเราพูดให้คนไทยฟัง เราต้องบอกไหมครับว่า which is a province in Thailand คนไทยทุกคนรู้ว่าเชียงใหม่คือจังหวัดในประเทศไทย ดังนั้นตรงนี้เป็นส่วนสำคัญไหมครับ ถ้าเกิดเราละทิ้ง มีผลต่อความหมายของประโยคไหม ไม่มี ถูกไหมครับ ถ้าพูดคนไทยฟังตรงนี้ไม่มี ดังนั้นมันเลยใส่คอมมาไว้ได้ ก็คือเหมือนกับทะละตรงนี้ไป ก็เข้าใจอยู่ดี ความหมายของประโยคไม่เปลี่ยน คือเชียงใหม่ is nice นะครับ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเราพูดให้ชาวต่างชาติฟัง โดยเฉพาะเวลาเขียน TOEFL IELTS หรือว่า essay ทั่วๆไปนะครับ เราต้องคิดถึงคนอ่าน ถ้าคนอ่านมาชาวต่างชาติที่ไม่รู้จักเมืองไทยไม่รู้จักเชียงใหม่เลย ตรงนี้จะใช้ which ไม่ได้ ตรงนี้ควรจะเป็นเชียงใหม่ that is a province in Thailand is nice แล้วเมื่อเป็น that ปุ๊บ เราจะไม่ใช้ comma โอเคนะครับ นี่คือความแตกต่างของ that กับ which นะครับ และเรื่อง comma ที่ตามมา โอเคนะครับ สรุป สาม ประโยคพอแก้ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นอย่าลืมนะ เป็นสิ่งที่แก้ได้ง่ายๆนะครับ ในการแก้คอมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ even though และ but ใช่ไหมครับ ในข้อที่สอง หรือว่าเรื่องที่หนึ่งนะครับ ที่เราคุยกัน ลองย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับ ประโยคที่หนึ่งที่เราคุยกันจำได้ไหมครับ เรื่องของ face to face ที่เราจะไม่เวลาเห็น the first reason หรือว่า the second reason the third reason เราจะไม่คั่น เราจะแก้ประโยคมันนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเก่าๆนะครับ หรือว่ามีข้อเสนอแนะ หรือว่าสนใจเรียนคอร์สกับเรานะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ facebook dot com slash writing with joe นะครับ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ acm writing dot blogspot dot com นะครับ